สำหรับทหารพรานที่เหยียบกับระเบิดจนขาขาดที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมล่าสุดมีรายงานว่าอาการปลอดภัยดีแล้วนะครับแล้วก็กำลังใจก็ยังดีอยู่มีการเตือนเพื่อนร่วมงานให้ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยขณะเดียวกันกระทรวงต่างประเทศได้ประณามกัมพูชาอย่างรุนแรงที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงรวมไปถึงอนุสัญญาออตตาวาพร้อมกับเรียกร้องไปถึงประเทศต่างๆที่ให้ความช่วยเหลือกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้ทบทวนพิจารณาการส่งความช่วยเหลือใหม่ อีกด้านหนึ่งนะครับมีคำยืนยันจากศบทกว่าศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาจะยังไม่ถูกยุบณตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะต้องค่อยๆประเมินอย่างรอบคอบก่อนครับ
ดูบอลสด ครบทุกความมัน ลูกค้า เอ ไอ เอส เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท รายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน แปดเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่ง แล้วโทรออก จัดเต็มพรีเมียร์ลีก เอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพและบอลดังอีกเพียบ Only on Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป